ค่ะวันนี้จะมารีวิวเฟรนช์ฟรายที่เขาบอกว่านำเข้าจาก USA นะคะ ซึ่งวันนี้ได้ซื้อมาจากแม็คโครนะคะ ในราคาอยู่ที่ 89 บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นเฟรนช์ฟรายที่เขาปรุงสำเร็จรูปมาแล้วนะคะ ยี่ห้อ Mccancajun ฟรายนะคะ ขนาดอยู่ที่ 500 กรัมค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาเฟรนช์ฟรายนะคะ ที่แกะออกมาจากถุงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำการทอดนะคะ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เดี๋ยวถ้าทอดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูอีกทีนะคะ ว่ารสชาติอร่อยไหมรสชาติเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะทำการทอดก่อนนะคะ การทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็จะตั้งไปอยู่ที่อุณหภูมิอยู่ที่ 200 องศานะคะ แล้วส่วนเวลานะคะ อันนี้จะตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ เฟรนช์ฟรายของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำการเทลงไปในจานนะคะ สีสันนี่คือเหลืองนะคะ น่าทานเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวจะทำการชิมให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ ชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง หลังจากที่ชิมจิ้มกับซอสมะเขือเทศนะคะ รสชาติค่อนข้างที่กลมกล่อมนะคะ อร่อยเลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าจะกินเฉพาะเฟรนช์ฟรายของเขานะคะ รสชาติจะออกเค็มนิดนึงนะคะ ถ้าจิ้มกับซอสมะเขือเทศนี่คืออร่อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่อยากจะลองทานดูนะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่แม็คโครนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ และจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ